มาเปลี่ยนผิวผีให้เป็นผิวคนด้วยเซรั่มเกลือชมพูขวดนี้เลยค่ะ นวัตกรรมใหม่ของแบรนด์นิสิตช่วยฟื้นบำรุงผิวหน้าให้สว่างกระจ่างใส ดูอิ่มน้ำชุ่มชื้นแบบฉ่ำๆ ช่วงเทศกาลฮาโลวีนแบบนี้ มีแต่คนแต่งตัวเป็นผีหลอกนู่นหลอกนี่เต็มไปหมด แต่นิสิตเขาของจริงค่ะ โปรจริงไม่มีหลอก รับไปเลยนะคะ โปรโมชั่นสุดคุ้ม จากราคาปกติ หนึ่ง ขวดอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ บาท ลดเหลือเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และซื้อคู่ดูโอ สอง ขวดจากราคาปกติ เก้าร้อยแปดสิบ บาท เหลือเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และโปรสุดคุ้มที่นิสิตเขาใจปล้ำกล้าให้ จากปกติราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ลดราคาหั่นครึ่งเหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ โปรดีขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ กดโทรได้เลยที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สอง เก้า เก้า ย้ำอีกครั้งนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สอง เก้า เก้า หรือสามารถกดสั่งซื้อใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ